สวัสดีทุกคน วันนี้เราทำขนมโตเกียวไส้คัสตาร์ดนะจ๊ะ เราก็กำลังทอดสดๆให้ดูเลยนะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะจ๊ะในการทำไส้คัสตาร์ดของเราก็เป็นไส้ที่แบบอร่อยที่สุดของโปรด ของโปรดของของเราเลยนะทุกคน อย่าลืมกดติดตามในเรียวใน Facebook เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ เราก็จะรอแป๊บหนึ่งแล้วก็เติมไส้เข้าไป ไส้ของเรานะจ๊ะ ไส้คัสตาร์ด อร่อยมาก บอกเลยว่าอร่อยจริง ก็ใส่เยอะหน่อยเนาะ ทำกินเองก็ต้องใส่แบบเยอะหน่อย แล้วก็จะรอประมาณอีก หนึ่งนาทีก็น่าจะสุกแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่ที่ทอดเสร็จแล้ว น่ากินไหม แป้งกรอบนะจ๊ะ กรอบนอกนุ่มในหอม หอมไส้อร่อยไส้ แล้วก็จะพลิกดู ว่ามันจะสุกหรือยัง ก็ยังไม่สุก ยังไม่สุกนะจ๊ะ รออีกนิดนึง แป้งเราก็ผสมเองนะจ๊ะ ไส้ก็ทำเองกวนเองหมดเลยนะจ๊ะทุกคน มันจะเริ่มสุกแล้วเนาะ เริ่มสุกแล้วจ้ะ อีกนิดนึง อีกนิดหน่อยก็สุกแล้ว ก็จะพับเก็บได้
ปรากฏแอปซื้อของออนไลน์กางเกงขาสั้นเซลล์ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สุกแล้วทุกคน เราก็จะมาพับเก็บ
นี่แกจะขายเอารวยกันเลยไง เธอมองที่หน้าจอและคิ้วขมวดเวลาผ่านไปเธอยังมอง
พับให้สวยๆนะจ๊ะ
หน้าจอปรากฏแอปซื้อของออนไลน์
สวยโอ้ยร้อน
สั้นลดทันทีห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม จะสวยแบบนี้เลย
มองที่หน้าจอแล้วทำตาโต
เสร็จแล้วขอบคุณ